สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะ ชวนเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ มา ดูพฤติกรรมครับของผึ้งโพรงป่า ว่าการเลือกสถานที่หรือจุด นะครับ ที่เขาจะเข้ามาทำรังนั้น มีความน่าสนใจยังไงครับ กล่องล่อผึ้งกล่องนี้ครับ เป็นกล่องที่ ผมเองนะครับ ก็ ทำไว้นะครับ เมื่อปี 2567 ที่ผ่านมาครับ กล่องนี้นะครับ ก็เป็นกล่องที่ทำจาก ไม้สะเดาครับ ก็เลยมาตั้งล่อไว้ที่นี่นะครับ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ โดย ในเบื้องต้นนั้น อาจจะเป็นด้วยที่ ไม้ยังใหม่นะครับ น้องผึ้งก็เลยไม่เข้า มาอยู่ตามที่เรา ตั้งใจหรือว่าตั้งล่อไว้ ทีนี้อยู่มาได้ระยะหนึ่งครับ ปรากฏว่ามีน้องผึ้งเข้ามาจับจองทำรังครับ นี่ นะครับ เข้ามาแล้ว แต่ว่า ทางเข้าออกเนี่ย เขาจะเลือกนะครับ หลายจุด นี่แสดงว่าประชากร หนาแน่นขึ้นนะครับ ไม้มันดีดอยู่ ข้างๆ น้องก็ใช้ทางเข้าออกตรงนี้ฮะ จุดหนึ่ง แล้วก็เข้าออกในจุดที่ เราทำไว้ให้เขา นะครับ จุดหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งนั้นครับ เห็นไหมครับ ประชากรค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวครับ แต่อย่างนี้ครับ เพื่อนๆ พอดีว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณตาเสิร์ชครับ เจ้าของบ้านแจ้งบอกว่า ที่ วงบ่อครับ ที่ตาเสิร์ช เอามาตั้งไว้ เนี่ยฮะ ข้างๆ กระต๊อบหลังบ้าน นะครับ ตรงจุดข้างๆเลยฮะเนี่ย ถัดไปเนี่ยประมาณ 20 กว่าเมตรได้นะครับ มีผึ้งเข้ามาทำรังอยู่ครับ แต่ว่า ตาเสิร์ชบอกว่าอยากจะให้เอาออกมาไว้ไกลๆครับ เพราะว่ากลัวว่าผึ้งจะไปต่อยลูกหลานคนในบ้าน ผมก็เลย พยายาม กลิ้งเอาวงบ่อนี้มาครับมาวางไว้ <laughs> หน้ากล่อง ของตัวเองครับ คือจะ ทดลองดูว่า เมื่อเวลาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยฮะ จะมีผึ้ง รังใหม่ เข้ามา เลือกทำรังนะครับอยู่ใน ที่ที่เขาเคย ทำรังอยู่ไหมนะครับปรากฏว่า มาจริงๆครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ <laughs> ระยะห่างจาก กล่องล่อแบบมาตรฐานของผม นะครับห่างกัน โอ้ไม่ถึงเมตรนะเนี่ย นะครับน่าจะประมาณสัก 50-60 เซนติเมตรก็ได้นะครับ นี่ฮะดูเลยครับ ก็มีน้องผึ้งอีก รังหนึ่งครับ เข้ามาทำรังอยู่ในนี้ ทีนี้ สิ่งที่จะต้องติดตามกันต่อไปก็คือ เดือน 5 หน้า นะครับ เราจะวัดกันว่า ระหว่าง ผึ้งฝูงที่ทำรังอยู่ ที่ฝาของวงบ่อซีเมนต์นะครับกับ กล่องนั้น นะครับ ใครจะ ให้ผลผลิต มากกว่ากัน นะครับอันนี้ก็ ถือเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความชุกชุมนะครับ ของผึ้งโพรงป่าที่มีอยู่ในพื้นที่ หมู่ที่ 11 ตำบลแจริมนะครับ ก็ทำให้เรา มีความหวังนะครับในการ ตั้งกล่องล่อตามจุดต่างๆเพราะว่า พอเราไม่ฆ่าเขาเรา ดูแลเขาอนุรักษ์เขาไว้ นะครับเขาก็จะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวน ประชากรของผึ้ง ขึ้นอีก นะครับก็มาติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยว เอาเป็นว่า เดือน 5 หน้าที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับอาจจะอีกนานแต่ว่า น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ถ้าหากว่า ผมได้จับแล้วก็ แยกให้เห็นชัดๆนะครับว่า กล่องแบบนี้ นะครับ กับ กล่องที่เราทำเป็น กล่องมาตรฐาน หรือว่าผึ้งฝูงไหนครับจะเป็นผึ้งขยัน ที่ให้ผลผลิตกับเรา นะครับได้ดี ลองมาติดตามกันนะครับ คนเลี้ยงผึ้ง ผึ้งเลี้ยงคน คนและผึ้งรักโลกครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ